ครับผมมาลองเสียงนะครับผมเป็นสบาย YAMAHA นะครับ เป็นรุ่น YSP 1000นะครับผมเนี่ยฮะดอกเงาสะท้อนดอกเยอะมากนะครับดิเตอร์นะฮะ นี่นะฮะ เหลือลดเสียงกดที่ปุ่มได้นะฮะเนี่ยฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ Input นะเปลี่ยนได้นะครับ AUX ตอนนี้ต่อเป็น Optical นะฮะ เนี่ยนะฮะ DVD ต่อเป็น coaxial นะครับผมเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทเขานะครับ ใช้งานได้ปกติเลยลดเสียงเพิ่มเสียง นะฮะ เนี่ยครับเพิ่มเสียง เสียงดีมากนะฮะ ปรับลูกเล่นได้นะครับนี่ฮะ ST บวก3นี่ฮะ3 beam นะฮะนี่นะฮะสเตอร์ก็ออกคู่หน้าอย่างเดียวนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยนะ เสียงดีมากนะ ปิดเครื่องได้นะฮะเปิดเครื่องได้ปกตินะครับเปิดเครื่องนะฮะ เนี่ยนะฮะเสียงดีมากนะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะ นี่นะ ทุก input นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่รุ่นนะฮะ โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากนะครับ